สวัสดีครับ แล้วเราก็ผ่านด่านต่างๆมาเรียบร้อย ดูบรรยากาศสุวรรณภูมิครับ บิ๊กไบค์บอกว่าเหมือนห้างเลยใช่ไหมพี่ไบค์ เหมือนห้างเลย ดูดิมีแต่ร้านค้าเราไม่ได้มานานแล้วปกติเราไปแต่ดอนเมือง ถ้าไม่ เดินทางไป ไม่จำเป็นจริงๆจะไม่มาสุวรรณภูมิมันไกลบ้านเรา บอกมาสุวรรณภูมิรู้สึกแปลกเลยนะลูก มันร้านเยอะจริงๆเลย สุวรรณภูมิร้านเยอะมาก
ก็
ดอนเมืองไม่ค่อยมีอะไร
น่าจะเปิดแบบว่าสู่ high season
ผมจะเดินที่ไป
ไปดานัง
ดานัง
ดานัง
ประเทศ
ประเทศเวียดนาม
ดานังคืออะไรอ่ะ
ผมตื่น ตั้งแต่
ผมตื่นตั้งแต่ประมาณ6 โมง
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ตี
ตี
3
3ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่
6 โมง
มีคนไม่ที่รัก
เท่าไหร่
6:43
6:14
6:44เครื่องของเราไปอยู่ด้านหลังนี้ เรากำลังจะไปประเทศเวียดนามเป็นการเดินทางครั้งแรกหลังโควิดใช่ไหม
ค่ะ
กี่ปีละ
3
3 ปี
ไม่ได้ไปกี่ปีไม่รู้
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทริปนี้
เอาเก็บหน่อย
เราจะไป
เก็บ
เจออะไรบ้างเป็นทริปวันแม่ด้วยใช่ไหมวันนี้เป็นวันแม่
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวมาเจอกัน พวกเราถึงแล้ว ตอนนี้พวกเราเรียกแก๊ป นะครับ ชิดๆหน่อยลูก เรียกแก๊ปให้ไปส่งที่ฮอยอัน
ถามพี่คนนี้
มาถึง แล้ว
Can you speak Thai?
ไม่ บิ๊กไบค์ปิงปองต้องหัดพูดต่อไปพ่อกับแม่ก็จะไปกับปิงปองกับบิ๊กไบค์
ลองถามดิ ใช่ไหม อืม
พ่อกับแม่ก็จะไม่พูดแล้ว ดูบรรยากาศในเมืองนี้ดูมัน เรียบร้อยดีครับ สะอาดเรียบร้อยดี จริงๆวันนี้อากาศมันก็ไม่ได้ร้อนนะกำลังดีเลย ดูบรรยากาศก็ สวยงามดีนะครับ ประเทศเวียดนามขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีแม่น้ำเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู เราอาจจะเจอแม่น้ำอยู่เป็นระยะระยะ
อืม
อันนี้ก็แม่น้ำอันนี้ก็ใหญ่ แม่น้ำแต่ละเส้นนี่ใหญ่ทั้งนั้นเลย แล้วก็เมืองเมืองหนึ่งมีแม่น้ำหลายเส้น ตอนอยู่บนเครื่องบินมองลงมามีแต่ภูเขาเต็มไปหมดเลย ก็ดูอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ นี่สังเกตบ้านเรือนนะครับ ก็จะ เป็นบ้านหลังไม่ค่อยใหญ่ เป็นหลัง อะไรเขาเรียกเป็น บางๆอ่ะ <laughs> บอกไม่ถูกนะครับ จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เห็นนะ บางทีก็จะเป็นสองหลังติดกัน ซึ่งดูอาจจะใหญ่แต่จริงๆมันคือเป็นสองหลัง ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย อันนี้ใกล้จะถึงโรงแรมเราแล้วครับ ที่นี่น่าจะเป็นฮอยอันละ ดู ความคึกคักดูผู้คน อย่างรถข้างหน้าเราก็เป็นรถเที่ยวนะครับ ถ้าเกิดมากับทัวร์แล้วเป็นทัวร์ private premium ทัวร์หรือ private ทัวร์ไม่แน่ใจ ก็จะเป็นรถลักษณะอย่างนี้ แล้วก็นั่งเที่ยว ตามโปรแกรมตามเส้นทางที่เขาจัด ก็สบายไปอีกแบบ แต่ของเรามันไปไม่ได้หลายจุด อยู่แค่3 วัน 2 คืน ก็เลยกะว่าจะนั่งแก๊ปเอา อยากไปไหนก็เรียกแท็กซี่เอา นะครับ สังเกตสถานที่รั้วเหลืองๆก็จะเป็นสถานที่ราชการ อย่างเงี้ยรั้วเหลืองๆเขาเรียกอะไรนะตัวเองสีมัสตาร์ดไหม
อืม
สีมัสตาร์ด เนี่ยดูในเมืองเขาจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆเยอะๆอย่างเงี้ยอยู่ฮานอยก็เป็นแบบนี้นะตัวเองเท่าที่เขาจำได้ ที่ฮานอยก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยอยู่ ล่มทั้งเมืองอ่ะ ถนนไม่ได้ใหญ่อ่ะถนนแบบนี้แหละแต่เป็นต้นไม้แบบนี้ทั้งเมือง ถึงโรงแรมเราแล้ว
ไปไหม
Little Riverside ฮอยอัน ดูดิ แล้วก็ดูลูกด้วยเนี่ยให้อุ้มด้วยเนี่ย บอกว่าง่วงอุ้มอ่ะ ครับ เดี๋ยวเราเริ่มเดินออก ไปนอกโรงแรมฝากกระเป๋าไว้
ไม่ขอเดินตามแผนที่หน่อยอยากเดินตามแผนที่
เดี๋ยวเรา จะออกไปหาร้านอาหารก็คือให้ ที่โรงแรมเขาแนะนำครับเขาแนะนำร้านอาหารใกล้ๆ ที่หนึ่ง เดี๋ยวเรา ออกเดินทางไปดูว่าเป็นยังไง เราเจอแม่น้ำเราก็ได้เดินมาตามริมแม่น้ำ เห็นโรงแรมบอกว่าสามารถเดินไป ร้านอาหารได้ เราไปเดินริมแม่น้ำดีกว่า โอ้บ้าน นี่โรงแรมเก่าคลาสสิกมาก ล้าง
เราเดินผ่านตลาดสด ตรงระวังนะลูกจูงมือ เดินผ่านตลาดสดซึ่ง ตลาดสดของเยอะมากค่ะเป็นของพื้นเมืองพื้นประจำท้องถิ่นเขา นี่คือเม็ดอะไรเม็ดบัว เม็ดบัวแน่เลย โหเห็ดเยอะมากเลย เห็ดน่ากินอ่ะ รู้จัก ผลไม้ นี่อะไรมะนาว มะละกอลูกใหญ่มากเลย
กว่าจะหาร้านเจอ
ชิน
It's me, are you order?
Mango one mango one
แม่มีน้ำอะไรบ้าง
mango smoothie
มีน้ำ
Yeah.
แม่มีอะไรบ้าง
มะม่วงกับมะพร้าว
มีมะม่วงกับมะพร้าวอะไรลูก apple pineapple
เอาน้ำม่วง อะไรมีน้ำแอป
มะม่วง
watermelon
เอาน้ำมะพร้าวดีกว่าเดี๋ยวมันเปรี้ยวมากกินไม่ได้
ไม่มีน้ำแอปเปิ้ลด้วยเหรอ
มี
เอาน้ำแอปเปิ้ล
โคโคนัท
Yes.
coconut one pineapple two
Yeah.
mango one
Yes.
yes
One mango and two pineapple and one coconut.
yes yes
Thank you.
ไปเช็ดโต๊ะทำไมผ้าแม่ไม่ใช่ที่เช็ดโต๊ะ
เดินไปตั้งนาน
มันคือน้ำท่วม
กว่าจะหาเจอ แสดงว่าย่านนี้คือเป็นย่านที่เที่ยวเขาอยู่นะเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนกับในภาพที่เราเคยเห็นนะก็คือคนเดินไปเดินมา
เป็นริมแม่น้ำตอนกลางคืนมันก็น่าจะคึกคืน
แต่ว่ามันอาจจะเป็นตอนกลางคืนหรือว่าตอนเย็นๆที่มันไม่ได้แดด มันน่า
พอแล้วเดี๋ยวกินข้าวก่อนที่คนอยู่เยอะ
ไม่เอา
เวลาผ่านไป
ฟัง พอเราจิ้มเข้าไปใช่ไหมฟังดู
เราก็ ยังคงรอต่อไปยังไม่ได้กิน
พอเราจิ้มเข้าไปมันจะกลายเป็น
รอต่อไปผ่านไปกี่นาทีแล้วตัวเอง ถ้าเป็นบ้านเราได้กินนานแล้วเนี่ย
เนี่ยเท่า
พ่อกำลัง รอข้าวนาน พ่อรอข้าวนานแล้วพ่อรู้สึกว่าพ่ออยากไปเที่ยวที่อื่นแล้ว พ่อยังไม่ได้ไปเที่ยวที่อื่นเลย ในสุดเราก็ได้กิน ที่ไหนได้เราสั่งผิดก็เข้าใจว่าเราสั่งแค่อย่างเดียว ก็เลยเอามาเสิร์ฟอย่างเดียวที่เหลือก็นั่งเราก็นั่งรอ
กินให้เสร็จ
จนเดินไปตาม จนรู้ว่า
กินให้เสร็จก่อนแล้วแม่จะไม่เรามาเที่ยวเราไม่ได้มาดูโทรศัพท์
สั่งเขานึกว่าเราสั่งแค่อย่างเดียว เดี๋ยวพอสั่งใหม่แป๊บเดียวมาทีนี้ดู
กินเองนะ
แม่ขอปลาหมึกอีก
อันนี้อะไรสักอย่างหนึ่ง
กินเองนะลูก
อันนี้อะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้อะไรสักอย่างหนึ่ง
ต้องกินเอง เรากินข้าวเสร็จนะคะแล้วก็มาเดิน ชมเมืองตอนกลางวันร้อนๆ
ไม่อยากกลับเข้าห้อง
<laughs> อันนี้เป็นคาเฟ่มั้งเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นคาเฟ่ บ้านหลังนี้คลาสสิกมาก หลังจากที่เราแวะคาเฟ่กัน ได้กาแฟมาหนึ่งแก้วสองคนละแก้ว รสชาติกาแฟคือโอเค มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆถนนคนเดิน โอเคค่ะ คล้ายๆถนนคนเดินนะคะ คือจะมีของขายสองข้างทาง
ตอนกลางคืนน่าจะสวยนะเลย ตอนกลางคืนเนี่ยที่มันแบบเย็นๆอ่ะแล้วก็
มันน่าจะเดินสบายมันคล้ายๆถนนคนเดิน
เดี๋ยวตอนนี้คืนเย็นๆแล้วเรามาเดินอีกรอบ
มันคล้ายๆผลิตภัณฑ์ของหนัง มันอาจจะร้อนหน่อยเนื้อตอนกลางวัน
มันใกล้ๆโรงแรมเรา
นี่นะคะ
เดี๋ยวตอนเย็นเรามาเดินอีกรอบ
ทุกคนก็มาเดิน มีของขายของพื้นเมือง ประจำท้องถิ่น นี่นะคะ
เขามีให้นั่งเนี่ยค่ะ หาคน
ตาหลี
ให้ถ่ายรูปได้ด้วยเหรอ อันนี้เป็นวัดจีน
แม่ดูนี่
วัดจีนนะคะ
แม่ดูนี่
เจอตลาดอีกแล้ว
อะไรนะ อารมณ์
เดี๋ยวเขาก็จะเรียกเรากินนะ
เออ
Sao là quay
เดินเข้าป่า เป็นรูป
อ๋อมีเมนูเดียวหมดเลยพี่
Dạ rồi, nắng hồn cha rồi. Không. Quậy tờ, quậy.
เออ สนุกไหมยังไงนะ สบาย เขามีความคลาสสิก มีความคลาสสิก เมืองดูมีความคลาสสิก ความแบบ แต่เขา วันนี้เป็นวันศาสตร์จีนที่เวียดนามเขาก็จะแบบ เขาก็จะคล้ายแบบสมุนไพร กลิ่นแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ กลิ่นฉุนๆ
มันหอมมากๆเลย
หอมเลยลูก คาเฟ่ก็เยอะมากเลย คาเฟ่บาร์อะไรเงี้ย เจอตลอดสองข้างทาง น้ำผลไม้ก็เยอะ เป็นริมคลอง เดี๋ยวเขาก็จะพาเราปั่นเลียบคลองนี่นะคะ ใช่สองข้างทาง
เขาอยากให้คนเอาตัวของมันดีกว่า
ร้านค้าร้านขายแบบเป็นของแบบ เหมือนภูเก็ตอะไรประมาณเนี้ย อารมณ์ประมาณภูเก็ต อันนี้ก็เป็นริมฝั่งคลองสองข้างทาง อันนี้เป็นคลอง
นี่ไป
คาเฟ่เยอะมาก คาเฟ่ and bar มันเป็น restaurant and bar เยอะมาก
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าห้อง พักที่โรงแรมเราเป็นยังไงบ้าง
เปิดได้เลย
มา แอนแอนเอ้าทำไมอยู่ตรงเนี้ย เอ้าทำไมอยู่ตรงเนี้ยเฮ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 ้ย
เปิดฝั่งนี้พี่ปัง
ไป เดี๋ยวเราพาชมห้องหน่อยแล้วมันเป็นยังไงบ้าง พาชมห้องหน่อยเป็นยังไงบ้าง ไปพาชมห้อง
นิดหน่อยเอง ขอ
อันนี้ห้องเรา มันมี2เตียงอันนี้เตียงเสริม
ของเล่นอยู่ไหน
นี่เตียงเสริม
ใครอยาก
ไปดูห้องน้ำก่อนแล้วกัน
ตั้ง
ไปดูห้องน้ำก่อน นี่ห้องน้ำมีอ่างน้ำด้วยนะ
พ่ออยากไปไหน ปิงปอง
อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าลูก
ออกไป
แล้วตัวนี้ก็ติด แม่น้ำ ติดแม่น้ำเราไปดูสิ ข้างนอกโอ้ร้อนอยู่นะ ช่วงเวลานี้เวลาร้อน
ตอนเย็นนะคะ ก็ จะเริ่มมีตลาดนัด ถนนคน เมนูอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ยามค่ำคืนฝนมันตกหนักขึ้นแล้วอ่ะ
กลับปะ
มันหนักขึ้นแล้วเราหาที่หลบก่อนได้ไหม
เดี๋ยวสักพักนึงเราก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวเขาไปยังไงกันเราก็ไปตามเขา
เออก็ไปดีไปหาที่พักก่อนได้ปะ
แล้วเขากำลังสังเกตว่าร้านนี้ขายน้ำดอกบัวไหม
นี่คือร้านนี้เหรอ น่าจะใช่ อ๋อเขาไม่ให้ใครมาเราก็ต้องถ่ายรูป กับน้ำ กับน้ำดอกบัว ร้านนี้ก็เลยมาขายเหมือนกัน เอาไปไว้ลูก
ทำไมเป็นหลอด
ไหนอร่อยไหมลองชิมดิ อ่ะ
ไม่กินละ
เดี๋ยวลองชิมดูดิ เป็นไง มันหกรีบดูดปองเป็นไงมั่งลูกรสชาติ
เปรี้ยวเปรี้ยวแล้วคล้ายชามะนาว
เปรี้ยวๆ เออเหมือนชามะนาวใช่ไหม
15,000
ไหนรีวิวให้ฟังสิรสชาติมันเหมือนกันไหม
รสชาติแม่ลองกินดู
ไม่เอา
กินก่อน
รสชาติ
กินดู
หอม หอมสมุนไพรนิดๆแล้วก็แต่ว่ามันมีความเปรี้ยวแล้วก็มีหวานก็คือสดชื่นดี
อบเชย อืม
ใช้ได้อยู่ ฝนตกครับไปไหนไม่ได้ ตอนนี้อยู่ที่ night market อยู่ night market นั่งทานข้าวอยู่นะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะ cast เกม
เดี๋ยวให้ดูว่า พวกเราทำอะไรกันอยู่
เรากำลังจะ cast เกม
นี่ก็นั่งเล่นเล่นโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์
ต้นไม้เกม
ดูด้านนอกครับ ฝนตก
นี่
ก็เลยต้องหาร้านนั่งกินข้าวไปก่อนยังไม่หิวเท่าไหร่ แต่เดี๋ยว นั่งกิน รอให้ฝนหยุด อาหารอันแรกของเราครับ เป็นปลาหมึกบิ๊กไบค์บอกว่าชอบอยากกินปลาหมึกก็เลยสั่งปลาหมึกให้บิ๊กไบค์ แต่ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วก็ผัดผักบุ้ง แล้วก็เมนูอื่นอีกเราค่อยดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง อันนี้เรามาดูว่ามีอะไรมีปลาหมึกผัดอะไรสักอย่างนึงใส่ มีหอย นะครับ และฝั่งนั้นก็กุ้ยเอ้ยไม่ใช่กุ้ยกุ้ง เดี๋ยวมาดูเมนูถัดไปนะครับ ดูบรรยากาศตอนกลางคืน
มันยังไม่กี่ลูกเดี๋ยวเราเดินไปซื้อของกินก่อน
ฝนตก ฝนตก
ฝนตกเป็นสิ่งที่ดีไหม แล้วของไปได้แล้ว
เอาไว้ได้แล้วไปถาม how much
เอามา
90
นาติเขาบอกนายติ
ใน
เท่าไหร่90
แล้วเด็กๆสองคนก็ได้กินอีกแล้ว กินเขาเรียกอะไรนะเนี่ยไอเนี่ย
ไอศกรีมโล
ไอศกรีมโล
อร่อย อร่
<laughs> แล้วแม่ทำอะไรแม่รอถ่ายรูป
อย
ถ่ายรูปกับโคมไฟ สวยงามดีนะเนี่ย
เครื่องไฟที่บ้านเราก็มี
ของคนเขาถ่ายเต็มเลยโคมไฟร้านไหนมีโคมไฟคนเขาไปถ่าย อันนี้เราก็มาเดินถนนคนเดินตอนกลางคืน ตอนนี้
กินนะพี่อยากลองดูดิ
ฝนก็เริ่มจะหยุดแล้วครับไม่ต้องกางละ กำลังดูว่ามันมีอะไรเที่ยวบ้างกินบ้างแต่อิ่ม ฝรั่งฝรั่งเหมือนบ้านเราเลย อันนี้อะไรเหมือนแคนตาลูปเลยนะ ใช่ไหม
ไหน
นี่
เนี่ยเหรอข้าวม่วง
หอมมะม่วง
Oh no
บรรยากาศตอนกลางคืน
อ๋อ
ดูในแม่น้ำมีพายเรือ
ล่องเรือเหรอ
เต็มเลย
ล่องเรือปล่อยโคมมาเหรอ
ไม่ก็ล่องเรือเฉยๆล่องเรือเฉยๆแหละ
แล้วก็ลอยกระทง
ไม่ได้ลอยด้วยก็ลอย กลับมาเดินทางโอทาวครับ นี่เป็นฝั่งโอทาว ฝั่งโอทาวก็จะเป็นร้านชิคๆประดับไฟสวยงามตอนกลางคืน เมื่อกี้คนเยอะถ่ายไม่ค่อยสะดวก ตรงนี้ค่อยโอเคหน่อย
น้องบอกว่าถอดได้
แล้วเราก็มานั่งกินสตรีทฟู้ดอีกทีหนึ่ง เป็นปลาหมึกย่างครับ เห็นมันหอมดีก็เลยแวะกิน ดูเครื่องเคียง มาแล้ว ปลาหมึกหอมเจียวกับเครื่องเคียงผัก กับบรรยากาศ อันนี้ก็บรรยากาศ ในโรงแรมในห้องพักของเราครับ อยู่ริมแม่น้ำ บรรยากาศดีใช้ได้เลยครับ